นิทานอีสป เรื่อง หมากับหนังสัตว์ หมาหิวโซฝูงหนึ่งเห็นหนังสัตว์จำนวนหนึ่งจมอยู่ณก้นแม่น้ำซึ่งคนฟอกหนังนำมาแช่ทิ้งไว้ หนังสัตว์ดีๆ นับเป็นอาหารชั้นเลิศสำหรับหมาหิวโซ ทว่าน้ำบริเวณนั้นลึกเสียจนพวกหมาไม่อาจเอื้อมลงไปถึงหนังสัตว์จากริมตลิ่งได้ พวกมันจึงปรึกษาหารือกัน และตัดสินใจว่าวิธีที่ดีที่สุดคือดื่มน้ำในแม่น้ำให้หมด ว่าแล้วทั้งหมดก็รีบก้มลงไปเลียน้ำอย่างรวดเร็วเท่าที่จะทำได้ แต่ไม่ว่าจะดื่มแล้วดื่มเล่าสักเพียงใด จนพวกมันทยอยท้องแตกตายไปทีละตัวทีละตัว น้ำในแม่น้ำก็ยังคงสูงเท่าเดิมอยู่ดี โกงเขามาอย่างไรก็โดนโกงกลับไปอย่างนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าพยายามทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ พุทธภาษิตนัตถิชานังอปัญญสะ ความพินิจไม่มีแก่คนไร้ปัญญา